แล้วยิงโอ้โห ลูกนี้ครับแม่ยังเซฟไว้ได้ เบอร์ 10ไปเองลูกนี้โดนสกัดไว้ครับแม่ ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ ได้บอลพี่หมูยิงลูกนี้แล้วเสียบอลแล้วไปลูกนี้ออกหลังไปเลย แล้วยิงแล้วโอ้โห ชนเสาออกไปครับลูกนี้ เบอร์ 10สหายสวิน แล้วยังไงลูกนี้สหายลูกนี้เสียบอลให้ลงมาวอร์มแล้ว มาทางขวาไปทีดักไว้ได้พี่หมู ออกไปทางขวาลูกนี้ แล้วยังไง จ่ายมาติดลงมาวอร์มจะสวนขึ้นมาอีกแล้วโดนสกัดออกข้างไปครับ เป็นลูกเตะข้าวแต่เตะไม่ดีครับลูกนี้ ยิงลูกนี้แม่สหายตวิน เปิดมาเบอร์ 12แม่จับลงไม่ได้ครับ พี่หมูได้บอลอยู่ก็จ่ายเข้ากลางไป จ่ายมา เอาแล้วแม่ ฟาวล์ครั้งที่หนึ่งของสหายอัศวิน วิ่งเข้าไปลูกตียิงเลยยังได้อยู่ครับลงมาวอร์ม เบอร์ 12เก็บบอลได้ แล้วออกไปลูกนี้ทางซ้ายมองหาเพื่อนอยู่จ่ายเข้ามาแล้วยังได้ด้วยครับเบอร์ 2แม่ แล้วไปเองลูกนี้ก็ยังติดครับออกข้างไป
ไปไปไปเล่นเล่นเล่น
เบอร์ 10ยิงแล้วโอ้โหเซฟไว้ได้ครับ เบอร์ 10ครับลงมาวอร์มจ่ายมาแล้วได้ยิงแล้วชนเสาอีกแล้ว ยังได้อยู่ได้ยิงแล้วข้ามคานนะลูกนี้ แล้วแหม่เป็นฟาวล์ลูกนี้ เป็นฟาวล์ที่หนึ่งของลงมาวอร์ม เป็นลูก เตะมุม งัดมาติดนะลูกนี้เราเตะออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับ งัดมาลูกนี้ แล้วโอ้โห แต่โล่งๆครับลูกนี้แต่ออกหลังไปเลย เป็นบอลของลงมาวองครับลูกนี้แล้วลูกนี้ไม่ยิง สกอร์แม่แก้ไว้ให้ด้วยครับ 0-0 อยู่ครับ จ่ายมาเบอร์ 3ครับสหายแล้วได้อยู่ลูกนี้ครับยังได้อยู่ครับ จ่ายไปที่พี่หมู แล้วดึงไป ลูกนี้แล้วเปิ้ลไปแล้วยังไง เบอร์ 7ลงมาวางหมุนไปลูกนี้เสียบอลพี่หมูเข้าขวายิงแล้วเรียบร้อยเลยฮะแม่ เรียบร้อยครับ1-0ครับเป็นสหายตะวีขึ้นนำ ได้ บอลอยู่ครับลูกนี้ เสียบอลแล้ว พี่หมู แล้วเสียบอลนะลูกนี้แม่ยิงเองเลยแล้วจะเฉาะออกมาไปออกข้างไปครับ เอาแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยลูกนี้1-1เลยครับ ได้บอลครับลงมาวอร์มเพียงไปลูกนี้ แล้วแหม เสียบอลให้สหายครับลูกนี้สวนมาแล้วยิงแล้ว ไม่เข้าครับแม่ ให้ไปลูกนี้ลงวอร์ม ได้บอลอยู่ครับลงมาวอร์ม แล้วไปได้แล้วแม่ ให้ฟาวล์ครับจังหวะแรก เอาไปขอเวลานอกครับลงมาวอร์ม ดูกันต่อครับเป็นปีของ ลงมาวอร์ม ยิงเข้าไปใส่เลยลูกเอ้าแล้วโอ้โห ลงมาก็ยิงเลยนะแม่ เป็น2-1ครับลงมาวอร์มบอกนำ แล้วแม่ ลูกนี้เสียบอล บังอยู่ครับลูกนี้โดนบีบ2แล้วยังไง ไม่มีใครพี่หมูได้บอล ได้บอล แล้วไม่ยิงครับลูกนี้ให้มาทางขวา โอ้ดึงไปสวยแล้วลูกนี้เอาไปทางซ้าย แล้วลูกนี้มาไม่มีใครโอ้ เตะทิ้งออกมาก่อนเลยนะแม่ลงมาวอร์ม30 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาแรก แล้วลูกนี้สหายอัศวิน แล้ว ลูกนี้แย่งกันอยู่แล้ว ยิงได้ไหมลูกนี้ได้แล้วแม่2-2ครับ ตีเสมอได้แล้ว ได้บอลอยู่แล้วลงมาวอร์ม แล้วสวนมาแล้วหลุดไปนะโอ้ยแต่บอลไม่ดีครับลูกนี้ เปียงมาผู้รักษาประตูแล้วได้ด้วยแล้วได้มงแล้วซ้ำโอ้โหยังได้ครับลูกนี้3-2ครับขึ้นนำอีกครั้งสหายอัศวิน แล้วยิงลูกนี้ เบอร์34ได้บอลอยู่จ่ายไปแล้ว ดักไว้ได้แล้วลงมาวอร์มงัดมาลูกนี้ไปทางขวาแล้วจ่ายมายังติดผู้รักษาประตูครับ เป็นลูกเตะมุมของลงมาวอร์ม งัดมาแล้วดักไว้ได้แล้วสหายจะสวนลูกนี้ก็โดนดักอีกลงมาวอร์มลูกนี้จ่ายแม่จ่ายติดครับลูกนี้ โอ้โหได้บอลอยู่ โยกลูกนี้ เบอร์17ออกไปทางขวา แล้วลูกนี้เบอร์34โดนบีบแล้วครับเบอร์34แล้วจะเสียไหมลูกนี้ ไม่ยังเป็นบอลของทหาร เบิร์นคืนเบิร์นขึ้นหน้าไปเลยออกหลังไป เปิดมาแล้วถึงผู้รักษาประตูครับแม่ แล้วลูกนี้ยิงแล้วแม่ ออกหลังไปเลย เป็นลูกเตะมุมแล้วขอเวลานอกครับสหายอัศวิน นะครับดูกันต่อ ได้บอลอยู่ครับลงมาวอร์มแล้วจ่ายมาหลุดแล้วลูกนี้แล้วยิงไหม รับไม่ได้จะสวนเร็วมาลูกนี้ทางขวายิง ฟาวครั้งที่สองครับของลงมาวอร์ม เป็นฟาวครั้งที่สองของสหายอัศวิน เปิดไปลูกนี้แล้วได้มงเขามายิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สวยสดงดงาม เล่นกันสามจังหวะครับลูกนี้ เปิดไปมงเข้ามายิงแปเข้าไป3-3ครับตีเสมอได้แล้วลงมาวอร์มตามเกมกันใหม่ครับสหายอัศวิน หลังว่าเบอร์34จ่ายไปแล้วได้ยิงแล้วเซฟไว้ได้แล้วจะได้ซ้ำไหมไม่ได้ครับลงมาวอร์มแม่ เป็นลูกเตะ ข้างครับเปิดไปทางซ้าย เปิดมาทางขวาเบอร์14แล้วแหม่5 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาแรก เดี๋ยวยิงเลยลูกนี้แล้วโอ้โห ไปตรงกรอบครับ ยังไหวลูกนี้แล้วยังไง เป็น ลูกเตะมุมครับของ ลงมาวอร์ม ยิงลูกนี้เซฟไม่ได้เตะขึ้นมาก่อนเลย ได้อยู่ครับลงมาวอร์มแล้วบังอยู่ลูกนี้จะพลิกไปแล้วจ่ายเข้ามาแหม่ สวนเร็วก็หายแหม่ จ่ายเข้ากลางมา ให้มาทางขวา เปิดไปก็ยังติดครับ เบอร์20จ่ายมาทางซ้ายแล้วออกไปลูกนี้จ่ายไม่จ่ายครับดึงแล้วยิงด้วยซ้ายแล้วโอ้โห เบอร์20ยิงลูกนี้แล้วสวนได้ไหมลงมาวอร์มดึงช้าไว้ก่อนนะบอกไปทางซ้าย ได้บอลอยู่ครับลงมาวอร์ม ได้บอลอยู่ครับลงมาวอร์มลูกนี้แล้วยิงเลยแหม่ เอายังได้อยู่ครับจ่ายมาโล่งๆแล้วแหม่จะสวนแล้วสหายจ่ายไปเบอร์20ไม่ทันนะแม่3 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาแรก จ่ายมาลูกนี้ ลูกเตะข้างครับของงวมเปิดไปทางซ้ายเลย จ่ายไปหลุดแล้วยิงแม่ยังไปไม่ได้ เบอร์20ยังไงลูกนี้แล้วโอ้ออกข้างไว้เป็นบอลของลงมาวอร์ม ให้ไปใกล้ๆครับลูกนี้ จ่ายออกมา ไม่ดีครับลูกนี้ออกข้างไว้ครับสหายอัศวิน ได้บอลอยู่ที่เบอร์17ดึงไปสวยแล้ว เสียบอลแล้วสวนมาแล้วลงมาวอร์มแม่ สกัดไปทันนะลูกนี้ยังได้อยู่ครับงัดมาแล้วยิงหม่งเข้ามา แล้ว เพียงไปแล้วรับไว้ได้ผู้รักษาประตู ปัดออกมาได้ เปิดไปทางซ้ายแล้วแม่ ได้บอลอยู่ครับสหายเปิดมาก็ไม่ดีบอกหลังไว้เลย1 นาทีสุดท้ายแล้วครึ่งเวลาแรก ได้บอลอยู่ครับลงมาวอร์มลูกนี้ จ่ายไปทางซ้าย เปิดมาแล้วโอ้ยังดักไว้ได้หายจะสวนมาลูกนี้แล้วโดนกระแทกข้างหลังแล้วแม่ มีฟาวล์ที่3ครับของลงมาวอร์ม ยิงเลยแหมข้ามคานออกไปครับ ลูกเตะ มุมหรือเปล่า เก็บไม่ได้เปลี่ยนบอลเลยก็ได้ครับ ได้ไหม ได้แล้วครับเป็นลูกเตะมุมของสหาย ยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปอีก ดักไว้ได้สหายแล้วยิงลูกนี้ละ เรียบร้อยเลยครับเราตบครึ่งแรกเลยครับแม่